เมื่อกี้เป่าไปหน่อยหนึ่งแล้วฝุ่นเยอะนะครับไม่ได้สนใจประกันละ ใช้งานได้อยู่ครับแต่ว่า พอดีมันเลือนๆนะไอตัวบาร์โค้ดครับผมก็เลย แกะเป่าฝุ่นเลยครับฝุ่นเยอะนะครับ power supply นะครับส่วนใหญ่เสียก็เพราะฝุ่นนั่นแหละนะครับออกไซด์ความชื้นนะครับก็เลยแกะดู นะครับเห็นไหมเพื่อนฝุ่นเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะมาล้างทำความสะอาดกันนะครับ Corsair เมื่อกี้ผมเป่าไปหน่อยนะไม่ได้ถ่ายไว้มันออกไปส่วนหนึ่งแล้ว นะครับเลย Corsair power เขาก็ ดีอยู่แล้วนะครับ ประกัน10 ปีนะครับการันตี กี้เป็นฝุ่นอย่างนี้เลยฮะอยู่ข้างในเนี่ยเป็นฝอยๆอย่างนี้เลย <laughs> นี่เดี๋ยวเอาแปรงขัดหน่อยนะแบบ นี่นะครับ ประกันก็ช่างมันนะเพราะว่ามันเลือนลางแล้วก็เลยไม่ได้ คิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเขาทำมาดีเดี๋ยวก็ มาเป่านะครับปัดเป่ากันก่อนดีกว่านะครับ เอาหน้างานก่อนดีกว่านะครับ ให้มันใสๆ นะครับจะได้ ไม่มีปัญหาตามมานะครับผม นะครับเป่าฝุ่นนะนี่นะของ Corsair นะ ดูฝุ่นนะดูฝุ่นนะครับใบพัดนะครับเยอะเลยนะฝุ่นเยอะพอสมควรเลยนะครับผม ดีที่เป็นฝุ่นแห้งนะเป็นฝุ่นชื้นนี่แย่เลยนะมันอาจจะ พอ power supply เนี่ยถ้ามันเป็นฝุ่นเป็นความชื้นเยอะนะครับ เสี่ยงมากนะครับที่จะเกิดช็อตนะครับเสียหายนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมเคยเจอของลูกค้ามาแล้วนะครับพอดีลูกค้าเลี้ยงแมวนะครับเลี้ยงแมวทีนี้นะครับ เอาคอมพิวเตอร์นะครับพอดีแกเอาไว้ ห้องครัวนะตัวหนึ่งนะครับเอาไว้แบบดูหนังดูอะไรเนี่ยก็เปิดนะครับแล้วก็แมว นะครับแมวก็คอเคลียร์ตลอดนะครับปรากฏว่าข้างในนะครับ แกวันนั้นแกเปิดดังต้มเลยนะครับได้ยินเสียงดังแรงมากนะครับ แล้วก็ ไฟดับไปเลยไฟตัดเลยนะครับ แกก็เอามาให้ผมดูนะ พอดีผมดูแล้วนะครับผมเอามาเสียบนะผม test แค่ power นะครับก็ ตับเลยนะครับ เบรกเกอร์ตัดเลยนะฮะผมก็โอ้งี้ก็แกะดูนะครับพอแกะดูก็โอ้โหขนแมวนี่เต็มเลยนะครับพอขนแมวเต็มแล้วบ้านแกมันอาจจะชื้นเนาะ ครับก็จะมีน้ำเป็นน้ำนะครับเป็นชื้นนะครับก็ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่เอา ก็เหมือนกับเปรียบเสมือนว่าเอาน้ำนะครับ ให้หยดลงไปในกับตัวอุปกรณ์นะครับที่กำลังเปิดอยู่นะครับก็คือ ก็นะครับประมาณนั้นแหละเพื่อนๆนะต้องระวังนะครับ power supply นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญนะฮะในการจ่ายไฟให้คอมพิวเตอร์นะครับถ้าตัวนี้เสียก็จบเหมือนกันนะทำงานไม่ได้นะ ฉะนั้นแล้วนะครับอย่าเอาไป เปิดใกล้อะไรที่มีความชื้นหรือว่าถ้าเลี้ยงแมวยังไงก็เอา เราก็หมั่นทำความสะอาดมันนิดนึงนะครับนะประมาณนี้ก็ บอกกันไว้นะครับจะได้ดูแลกันจะได้ไม่เกิดความเสียหายนะครับ ถ้ามันควันขึ้นขโมงแล้วก็ตัดแล้วก็คืออย่าไปเปิดมันต่อนะเพื่อนนะครับก็ รีบเอาไปหาช่างหรือว่าเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนถ้า รู้เรื่องนะครับก็เปลี่ยนนะที่รู้เกี่ยวกับอุปกรณ์คอมเนาะ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะลงไปที่เมมบอร์ดหรือว่าอุปกรณ์ส่วนอื่นๆได้นะครับถ้าบางตัวมันไม่ตัดนี่มันลงไปที่เมมบอร์ดนี่ CPU เจ๊งเลยนะเพื่อนๆนะค่อนข้างจะอันตรายนะเพื่อนนะครับ นะ power คืออย่าให้มันมีฝุ่นเยอะนะครับ ทุกรุ่นนะครับเหมือนกันหมดเลยขนาด Corsair เป็นรุ่นที่ พัดลมไม่ค่อยหมุนนะครับถ้าไม่โหลดสูงนะยังฝุ่นขนาดนี้นะครับแสดงว่าตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะ พอดีผมเพิ่งซื้อมานะครับผมก็เลยเปิดแกะดูเลยนะเพราะว่าผมดูแล้วแหละนะ บาร์โค้ดมันเลือนลางแล้วนะครับก็เลยแกะทำความสะอาด สิ่งแรกที่ควรจะดูนะครับเวลาซื้อ power supply มือ2มานะครับ ก็เรื่องฝุ่นนี้สำคัญเลยนะนี่นะครับเวลาเราซื้อมาเนาะเราก็ต้องดูให้ดี อย่าให้มันมีฝุ่นนะครับมีความชื้นเยอะนะครับถ้ามีฝุ่นมีความชื้นเยอะเนี่ยเปอร์เซ็นต์เสียมีสูงนะครับระเบิดได้เลยนะเพราะว่ามันลัดวงจรนะครับผม IC มันลัดวงจรมันช็อตนะครับ เนื่องจากมีน้ำนะครับ อยู่ข้างในนะครับ มันทำให้มันลัดวงจรนะครับก็คือน้ำเป็นสื่อไฟฟ้าอยู่แล้วเพื่อนๆนะก็ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับพอมีน้ำก็ช็อตไหม้ทันทีเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวปัดฝุ่นกันก่อนนี่ก็ หลังจากเป่าฝุ่นนะครับกรณีที่เรา นะครับต้องซื้อมีเหตุจำเป็นต้องซื้อ power supply มือ2มานะครับเพื่อนก็ลองดูได้นะครับว่า ข้างในมีฝุ่นหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้า power supply มือ2นี่ฝุ่นนี่ถ้าเยอะนี่ก็ เปอร์เซ็นต์เสียสูงนะครับเดี๋ยวมันช็อตไหม้ได้นะครับ ซื้อได้นะจริงๆแล้วซื้อได้นะครับราคาถูกมากเลยนะครับมือสอง นะครับก็หาที่มีประกันหรือว่าไม่มีประกันแต่ว่า หรือมีประกันแต่ว่า เหมือนกับ บาร์โค้ดมันฉีกขาดหรืออะไรเงี้ยฮะเราต้องดูเราต้องสังเกตดูว่ารุ่นไหนประมาณไหนที่ว่ายังมีประกันน่าจะเป็นงี้ๆนะครับ แล้วก็แบรนด์ที่คุณภาพดีๆก็ต้องเป็นของ Corsair นะแต่ที่ผมเจอมานะครับ คุณภาพเขาค่อนข้างจะดีนะครับก็ซื้อมือสองถ้าราคาไม่แพงผมก็ซื้อนะฮะ ซื้อแล้วเนี่ยบางตัวเนี่ย ประกันมีแต่ว่าเหมือนกับมันเคลมไม่ได้เนื่องจากเงื่อนไขคือ หลายเงื่อนไขนะครับแต่ที่เจอก็คือเหมือนกับ บาร์โค้ดมันเลือนนะฮะมันเคลมไม่ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้สนใจอะไรผมดูที่สภาพอย่างเดียวครับ นี่ผมก็ทำความสะอาดครับก็คือถอดแกะทำความสะอาดเลยนะครับเป่าฝุ่นเลยเพราะว่า power supply เนี่ยส่วนใหญ่ที่เสียนะครับถ้าเป็นแบรนด์ดังนะ เท่าที่ดูนะครับก็คือเป็นที่ ฝุ่นเยอะนะครับฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะนะครับทำให้มันลัดวงจรภายในของมันเองนะครับ ภายในตัวของมันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับผม แล้วก็ทำให้อุปกรณ์บางตัวนะครับ เสื่อมสภาพเร็วนะครับผม ขา IC เสียหายนะครับ เป็นสนิมกัดนู่นนี่นั่นเยอะเลยนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่มันมีความชื้นเยอะๆนะมีฝุ่นข้างในเยอะมากนะครับ เพราะว่า power supply เนี่ยมันจะมีพัดลมระบายข้างในนะครับ มันจะเป่าลมเข้าตลอดเลยนะครับ ซึ่งบางท่านนี่เอาไว้ในซอกโต๊ะนะครับ ในจุดที่มันฝุ่นเยอะนะครับ มันก็จะเกิดปัญหานะครับ ทำให้อายุงานมันสั้นลงนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อของ Corsair ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างจะคุณภาพดีนะครับ ตัวนี้ซื้อมา1,000 กว่าบาทนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าต้องเอามาทำความสะอาดแล้วก็สายไม่มีนะครับ ก็ซื้อสายใส่นะครับ สายไม่มีเพราะว่าสายเขาแพงเขาอาจจะถอดแยกขายนะครับ เพราะว่าเส้นหนึ่งนี่อย่างการ์ดจอสายไฟเลี้ยงการ์ดจอนี่เส้นละ300เลย นะครับผมแพง นะครับผมก็เลยต้อง ผมมีสายอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่มีปัญหา ไม่มีความยุ่งยากอะไรตรงนี้นะครับ ก็ซื้อมา เนื่องจากว่าการจ่ายพลังงานนี้ค่อนข้างจะดีนะครับ ก็เอามาใช้กับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ได้อีกยาวนะครับผมนะครับนี่นะครับ การออกแบบวงจรนะครับ เกรดอุปกรณ์ของเขาจะค่อนข้างจะดีนะดีมากๆด้วยนะครับผม ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะซับซ้อนมากมายนะครับ เน้นคุณภาพเน้นๆนะ โอเคนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยผมเป่าฝุ่นแล้วนะปกติมันจะตึมเลยนะฝุ่นนะ ในส่วนนี้ นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะนะครับผมรับล้างทำความสะอาดนะครับพวก power supply พวกการ์ดจอนะครับก็สามารถสอบถามทักทายได้เลยนะตัวนี้ก็เพิ่งแกะนะครับ แกะทำความสะอาดนะครับเปลี่ยนพัดลมนะครับตัวนี้นะเปลี่ยนพัดลมเสียนะครับ มีลูกค้ามาขายนะครับเนื่องจากพัดลมเสียแล้วผมก็ซื้อไว้นะ เทสระบบไฟแล้วไฟจ่ายดีนะครับนิ่งนะเสถียรนะ อันนี้ขายหมดแล้วสินค้า ไม่มีให้ดูเลยไอ้ตัวชุดน้ำเมื่อกี้ก็มาเอาไปแล้วนะลูกค้ามาเอาไปแล้ว นะครับตัว อัลตราเจ็ตนะครับแล้วก็ มากับบอร์ดอัดล็อกนะครับOC Formula นะครับ ของตัว Z890 นะครับไปแล้วนะ ใจตัวไหนก็สอบถามทักทายได้เลยนะครับเพื่อนๆรับซ่อมประกอบคอมระบบน้ำเปิดระบบน้ำปิดแก้ระบบนะครับสอบถามมาได้เลย ครับสอบถามราคามาก่อนได้นะครับเพื่อนๆโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเรามาปิดเคสปิด power กันนะครับ เดี๋ยวจะถอดอีกตัวหนึ่งนะครับใส่นะครับ มีหลายตัวอยู่นะครับ คืออย่างอยากจะบอกว่าถ้า power เสียกรณีช็อตไหม้นี่บางเจ้าเขาไม่เคลมให้นะเพื่อนนะครับต้องดูเงื่อนไขเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ โอเคนะครับเพื่อนๆยังได้อยู่นะครับยังได้อีกหลายปีนะตัวนี้นะครับใส่เครื่องตัว แรงๆยังได้อยู่เลยโอเคครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมปิดนะครับทำความสะอาดก่อนครับเดี๋ยวมาแกะต่ออีกตัวหนึ่งนะครับ รับแกะนะครับรับแกะทำความสะอาด power นี่ คือถ้าเป่าลมอย่างเดียวไม่ได้นะ power นะส่วนใหญ่มันจะไม่ออกเพื่อนๆมันจะติดอยู่กันในซอกเนี้ยฉะนั้นให้ดีที่สุดคือต้องแกะออกมาอย่างนี้นะแกะฝาครอบตัวที่เป็นพัดลมครอบออกมาอย่างนี้นะครับเพื่อมาเป่าทำความสะอาดแล้วก็ ดูข้างในด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางข้างในบางทีนี่ฝุ่นหรือว่าขนแมวหรือว่าขนสัตว์เลี้ยงเราเข้าไป อยู่แล้วครับพอมันไปอยู่แล้วทีนี้มันมีความชื้นอะไรมันก็สะสมที่ขนนั่นแหละแล้วก็เป็นน้ำเป็นอะไร กลายเป็นน้ำมาเลยทีนี้ก็เสร็จเลยช็อตไหม้เลยนะครับนี่นะครับเราก็ต้องดูแลกันด้วยนะ power supply เพื่อนก็ตกฝุ่นเป่าฝุ่นมั่งนะครับผม ถามว่าใส่ power supply หงายพัดลมขึ้นหรือว่าคว่ำพัดลมลงดีนะ ผมว่านะฮะคว่ำพัดลมลงดีกว่านะครับฝุ่นมันก็จะไม่ติดข้างบนนะไม่ลงไปส่วนนี้นะครับ ก็ความเสี่ยงจะน้อยกว่านะครับก็คือเวลาใส่เคสนะ เราเอาพัดลมลงข้างล่างครับ เพื่อนๆเข้าใจไหมประมาณนี้เอาพัดลมให้มันลงข้างล่างแล้วก็หัน ด้านที่มันเป็น ที่มันไม่มีพัดลมขึ้นข้างบนนะมันจะดีกว่านะใส่ด้านนี้จะดีกว่าฝุ่นจะไม่ค่อยมีนะเพื่อนๆนะครับประมาณนี้แหละเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ประมาณนี้นะ แค่เทคนิคนี้ก็ทำให้ยืดอายุการทำงานของ power ไปได้เยอะเลยนะเพื่อนๆนะครับ แค่วิธีใส่ power นะครับแบบเอาพัดลมลงล่างนะครับผม